วันนี้ The Icon Family จะพาทุกคนไปเล่นน้ำคลายร้อนกันที่บ่อน้ำผุดธรรมชาติปากช่องเขาใหญ่ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพ แล้วจะได้พบกับน้ำใสๆสีเขียวมรกตน่าเล่นมาก แต่ขอแนะนำนะครับว่าให้มาช่วงเช้าๆหน่อย เพราะว่านักท่องเที่ยวจะได้ไม่เยอะ และกิจกรรมเด่นที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือการได้พายเรือคายักล่องไปตามลำธารธรรมชาติความยาวกว่า สอง กิโลเมตรส่องสัตว์ป่าตอนกลางวัน และพบเจอกับเจ้าหมีน้ำขวัญใจนักท่องเที่ยว ขอบอกเลยนะครับว่าทริปนี้หายร้อนแน่นอน
ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่นะคะ
ใช่ครับ
อ่าเรามาเวลาเปิดเลยแปดโมงครึ่ง
เพราะว่าเราต้องการจะให้เห็นน้ำใสๆเลยใช่ไหมอ่ามีชูชีพเล่นพร้อมพร้อมเล่นด้วยวันนี้เอาไปครับเปิดเวลาเปิดพอดีเลย น้ำผุดธรรมชาติหรือว่าชื่อทางการที่ว่าน้ำพุธรรมชาติบ้านท่าช้างอบตหมูสีและที่นี่ห้ามนำอาหารเข้าไปทานยกเว้นน้ำเปล่าเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น นักท่องเที่ยวต้องเดินผ่านประตูนี้นะครับเห็นหลายคนหาทางเข้าไม่เจอข้างในก็จะมีเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนเล่นน้ำด้วยและมีบริการให้เช่าเสื้อชูชีพราคาหกสิบบาทสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่อยากจะลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัย โซนฝั่งซ้ายมือของเรานี่ก็จะเป็นจุดให้บริการพายเรือคายักนะครับบนคลองใสๆเลยใสไหมจริงๆแล้วน้ำผุดเกิดจากบ่อนี้นะครับจะมีตาน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินและบ่อนี้ก็ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดระวังไฟฟ้าช็อตเพราะว่ามีการต่อเครื่องสูบน้ำเพื่อนำน้ำขึ้นไปใช้ในแหล่งชุมชนถัดจากบ่อตาน้ำลงมาก็จะเป็นบ่อที่หนึ่งนะครับบ่อนี้นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้แต่ระดับน้ำค่อนข้างจะลึกโดยน้ำจะมีความใสมากๆใสจนเห็นก้อนหินก้นบ่อกันเลยทีเดียวถัดจากบ่อที่หนึ่งลงมาก็จะมีฝายน้ำล้นลงมาสู่บ่อที่สองนะครับซึ่งบ่อนี้ก็จะมีความใสเช่นกันและไม่ลึกด้วยนักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้น้ำที่ไหลต่อจากบ่อที่สองก็จะไหลลงสู่ลำธารธรรมชาติและมีน้ำอีกเส้นหนึ่งไหลมาจากเส้นเขาใหญ่มาบรรจบกันที่ลำธารนี้เรามาดูความใสของน้ำในบ่อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับเป็นไงล่ะใสสุดๆไปเลยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับให้มาช่วงเช้าๆยิ่งมาช่วงเวลาเปิดได้ยิ่งดีเพราะว่าถ้ายิ่งสายนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวเยอะจะทำให้น้ำขุ่นได้ง่าย นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเออนั่งลงไปเลย <laughs> ฮะมีตึงนึงไงโอ้โอ้หนาวเหรอ
นี่ไงใต้พื้นท้อง
ใช่ ไปเลย ไปอีกว่ายไปอีกเดี๋ยวพ่อตามไปว่ายไปเลยเดี๋ยวพ่อตามไปไปไปทางนู้นว่ายไปเลย ว่ายไปสิว่ายหันหน้าไป เออ
ตรงทางขึ้นลงนี้ต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าหินใต้น้ำมีทั้งความคมและลื่นด้วย นี่ไงเป็นไงดำน้ำโชว์กันเลยทีเดียว มาเช้าๆแบบนี้น้ำใสๆเป็นของเราคนเดียวแน่นอนแต่พอเริ่มสายนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยลงเล่นน้ำในบ่อกันบ้างแล้วนะครับ เราเลยย้ายมาเล่นน้ำกันที่บ่อที่สองซึ่งเป็นบ่อน้ำตื้นความใสของน้ำก็จะเป็นรองบ่อที่หนึ่งหน่อยเพราะว่าขุ่นได้ง่ายกว่ามีปลาตัวเล็กๆว่ายกันไปมาและก็มีใบไม้แห้งที่ลอยมากับน้ำนี่ก็ใบไม้นั่นก็ใบไม้โอ้ยใบไม้จะเยอะไปไหน
เออเข้าไปเข้าไปเข้าไปเอาหัวรองได้ เอาหัวรองน้ำตกสิ เอาก็หนูไม่ว่ายหันหน้ามา เออ
และอย่างที่บอกนะครับว่าบ่อนี้เป็นบ่อน้ำตื้นเราก็สามารถเดินได้เลย
อะไรนะ อ๋อ อะไรอ่ะ
ในบริเวณริมข้างบ่อน้ำผุดก็จะมีพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนปูเสื่อนั่งชมธรรมชาติและสายน้ำกัน ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่ต้นไม้ใหญ่เยอะจึงทำให้ดูร่มรื่นและเหมาะกับการพักผ่อน พอเวลาเริ่มสายนักท่องเที่ยวก็จะมากันเยอะนะครับดูบริเวณลานจอดรถตรงนี้เต็มพื้นที่เลย
หลังจากที่เราไปเล่นน้ำมาแล้วเราก็มาเก็บของที่รถนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไป พายเรือคายักกันต่อ
ค่ะ
นะ
Go go go.
โอเค go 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 เข้าทางเดิม
เราต้องลงชื่อสำหรับการพายเรือคายักซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองระยะคือระยะทางสั้นประมาณห้าร้อยเมตรและระยะทางยาวเกือบสองกิโลเมตรซึ่งวันนี้เราเลือกระยะทางยาวนะครับเพราะว่าดูแล้วคุ้มค่ากว่าในผู้ใหญ่ราคาคนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทและเด็กราคาหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวเอาลงเรือเลยค่ะลงเรือเลย
ไม่มีเรือสีม่วง
โอ้ยต้องลงเรือสีม่วงโอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะครับฉากสวยมาก อ่ามันสั่นด้วย ดูดิใคร ใครเล่นหางเขาสลุดเลยพันสกอตเทปแล้วเนี่ย <laughs> อากฎระเบียบพายเรือคายักว่าไงครับ หนึ่งสวมชูชีพตลอดเวลาขึ้นลงเรือให้ตรงเทียบท่าเท่านั้นเด็กเล็กควรมีผู้ปกครองร่วมพายเรือตลอดเวลาแล้วก็พายเรือในบริเวณที่กำหนดไม่ลงเล่นน้ำในขณะพายเรือนะจ๊ะห้ามโดดไป ลำนี้เลยเหรอครับ อ่าเดี๋ยวหนูเป็นคนถ่ายโอเคไหม
ไม่หนูอยากเป็นคนพาย
คนพายอะไรเด็กน้อยพายเองถูกต้องลูกพายข้างขวาเรือมันจะไปทางซ้ายพายทางซ้ายกลับมา
ตัวนั้นอีกแล้วอ่ะ
อ่าไป เราได้เรือสองลำนะมีคุณแม่พายอยู่ข้างหน้าด้วย พายซ้ายลูกพายขวาซ้ายสลับกัน เออเก่งเก่งเก่ง วันนี้นั่งสบายนะครับ เพราะว่า มีเด็กพายเรืออยู่ <laughs> เรานั่งสบาย
หนูว่าหนูคุณพ่อพายด้วยอ่ะ
อะไรนะ อ๋อคุณพ่อก็แอบพายอยู่นี่คุณพ่อพายอยู่นี่อ่า
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ อ๋อทำน้ำตกไม่ใช่มันผุดขึ้นมาเองใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อ๋อ
อ่าให้ดูสดชื่นอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ดี อันนี้เป็น น้ำตก นะครับที่ใช้พลังงานไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับในการปั๊มน้ำมา แต่ก็เพิ่มบรรยากาศให้เราดูสดชื่นได้ กับหินที่รูปร่างหน้าตาแปลกๆว้าว มีโมอายซ่อนเลยเหรอลูก โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยข้างๆเป็นสาหร่ายเหรอ
ระยะสั้นจะสิ้นสุดแค่นี้นะคะ
ขวาหน่อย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  เออเห็นไหมพอเรากดลึกมันจะพายแรงเอง อ่าอันนี้แหล่งตื้นเขิน ซ้ายหน่อยค่ะซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายลึกๆซ้ายลึกๆซ้ายลึกๆไหวไหมซ้ายลึกๆซ้ายลึกๆรอดไหมรอดไหมเฮ้ยรอดรอดรอดซ้ายลึกๆโอ้เก่งมาก ได้ยินเสียงสัตว์ป่านะอันนี้ตัวอะไรครับ นกพลดก ที่มันร้องปกปกอะไรในเพลงกันนะใช่ไหมครับ ชนแล้วชนแล้วชนแล้วอ๋อชนแล้วครับชนแล้วครับเบรกเบรกปะโถ
คุณพ่อคุณพ่อพายเอง เกิดการถกเถียงกันเล็กน้อย
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าเขต กิ้งก่าอีกัวน่านะ
อ๋อเหรอ
เราพายมาได้สักระยะหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็คอยจะชี้ให้เราดูสัตว์ป่าที่ออกมาหากินตอนกลางวัน
อ๋อมีลิงด้วยเหรอ
ลิงหนูเห็น
สองตัวนะคะ นั่งอยู่ คุณพ่อเห็นย่าง
ไหนคะ ทำไมผมไม่เห็นหมีเห็นลิงอะไรกับเขาเลยครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแต่มันอยู่ไกลมากครับกล้องอาจจะเก็บไม่ได้เก็บภาพไม่ได้แต่เห็นลิง ผมเห็นสองตัว โอ้นี่ข้างครับข้างๆนะครับจะมีรีสอร์ทใครกำลังหาที่พักใกล้บ่อน้ำผุดนะครับใกล้เลยแหละ ธรรมชาติเลย แดดแรงลืมมาหมวกมาดูสิ แต่ธรรมชาตินะครับโอ้สงบเลย มีแมลงมีเสียงนกมีปลา มีลิงด้วย แล้วก็ลิงกำลังถ่ายอยู่ด้วยเนี่ย ลิงกำลังถ่ายรูปให้อยู่
อ๋อ
<laughs> นี่ดูลิงดูลิงแบบชัดๆ
งั้นแสดงว่าพ่อแม่หนูก็ต้องเป็นลิงเหมือนกันถ้าหนูเป็นลิงถูกไหม
จ้า
คล้ายๆอีกัวน่าแต่ว่าเขาเขามาอยู่ก่อนที่ว่าจะมีชื่ออีกัวน่าครับ
ก็คือเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิม
อ๋อ
ตะ
แหละอีกัวน่าเนี่ยมันมาจากต่างประเทศถูกไหม
ตะ อันนี้ตะ
อันนี้คือ
มันชื่อตะกองครับ
เอ้ย
ตัวตะกอง
ตัวตะกองนะคะ ตะกอง
ตะกอง ลำน้ำตื่นเต้นอะไรกันครับ ตะกองเหรอ ตะกองค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเข้าดงไผ่ไป ไหนคะไหนคะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวเขียวตัวเล็กตัวเล็ก
เห็นไหมเห็นไหมมัน
อันนี้ส่องสัตว์ตอนกลางวันนะครับตัวส่องสัตว์ตอนกลางวัน
อ่ะเออเออ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ใช่ใช่เดี๋ยว เออคุณพ่อเห็นแล้วคุณพ่อเห็นแล้วแต่กำลังซูมของกล้องเรามันมันมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้
หนูไม่เห็น
มันนั่งหลับอยู่นี่ช่องนี้หนูมองขึ้นไปหรอกช่องนู้น มันกำลังหลับอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันตื่น
อ่า เรากำลังมุดอุโมงค์ไม้ไผ่นะคะ แต่ถ้าไม่ชำนาญนี่ไม่ควรนะคะ อ่า ลำคุณพ่อก็เลยให้ไปอีกทางนะคะ เออ นี่ นี่ หมดแล้ว
ประสบการณ์นี้
หมดแล้ว
ที่โรงเรียนไม่สอนนะครับผมพายคายัก
เออ โปรมาก โปรมาก เจ้าหน้าที่พาล่อนมาโปรมากค่ะ
โอ้ทำได้ไงอ่ะ
เอ อ
เดี๋ยวตอนกลับสลับกันนะ
<laughs>
ตอนกลับค่อนบอกอยากไป
ฮะ
ตรงนี้เป็น สันทรายนะครับ โอ้ร่มรื่นจริงๆร่มรื่นจริง เขาเจออะไรอีกแล้วข้างหน้าเขาเจอกันอะไรกันอีกแล้วนะครับ โหแล้วเอาสาหร่ายขึ้นมาทำไมนะ <laughs> เอาเอาจมลงไปเอาจมลงไป <laughs> ไม่เอา ไปสาหร่าย เอาโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ากล้องก็ไม่สามารถบันทึกได้อีกแล้วนะครับผม <laughs> ที่นี่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีหมีน้ำด้วยนะครับไปเดี๋ยวลองไปดูกันหมีน้ำหน้าตาเป็นไงหมีน้ำ
น่ารักมากเลย
หนูเห็นแล้วเหรอว่าหมีน้ำหน้าตาไง หมีน้ำตัวสีขาว อ๋อมันมาแล้วครับว่ายอยู่มาไกลๆว่ายในน้ำด้วย
อ่า มีน้ำกำลังว่ายมาหาเรานะคะ จ๊ะเอ บ งับอืม แล้วมีน้ำมีน้ำ เป็นมิตรกับทุกคนใช่ไหมคะ เอ้ยโอ้ ชอบคาบไม้ด้วย โอ้เหนื่อยแล้วลูกเหนื่อยแล้วครับ อืมโอ้โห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 
สรุปหมีน้ำของเราก็คือหมานี่เอง แต่ชอบเล่นน้ำ
ชอบว่ายน้ำ
ว้า หมีน้ำขึ้นแล้วขึ้นฝั่งแล้วหมีน้ำรออยู่ในฝั่งอยู่พายใกล้ไปหมีน้ำหน่อย ง่าหมีน้ำเจ้าเขียวไม้นะ ตกใจตกใจตก
มันโผล่มาด้วย
ตกใจเมื่อกี้งูจะฉกเอาแต่งู
อ่าอ่าเมื่อกี้
งูงูเขาจริงๆเขาจะฉกฉกกบ
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณพ่อถ่ายไว้ป่ะ
อ่า ไม่ได้ถ่ายก็ถ่ายข้างหลังคุณนี่แหละ
งูสิงอันนี้คืองูสิงครับ
งูสิง
ใช่ครับตาโตหน่อยจะเร็วจะไม่มีพิษ
อืม งูสิง มันมันจะเข้าสิงเราไหมไม่ใช่นะไม่ใช่คนละสิง <laughs> มุกอะไรวะเนี่ย
ก็ ช่วงประมาณสักสามโมงกว่าเนี่ยมันจะเลาะฝั่งหา หาอาหารกินละ
ลงลำตะคอง
อ่าอันนี้สุดทางแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องกลับแล้ว
ตอนนี้มีขาย
อ่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะ ย้อนทางเก่าก่อนนะครับผมไปหาเจ้าหมีน้ำ หมีน้ำหมีน้ำ
แต่หนูเรียกหมานะ
อ่ะหนูเรียกหมาน้ำ เดี๋ยวคืนนี้หนูนอนหลับสบายโอ้ยได้ออกกำลังกายขนาดนี้หลับสบายแน่นอน
เร็วพ่อคะเร็วๆจะได้ไปเจอหมาแล้วเย้
อ๋อ อันนี้เขาเป็นมิตรกับเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยป่ะคะ
เป็นคนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไปทับหมีน้ำเดี๋ยวไปทับหมีน้ำมัน
อ่ะอันนี้
เหนื่อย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 
เฮ้ยเฮ้ยไปชนหมีน้ำแล้ว
อ่าชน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 
เฮ้ยได้กินอาหารเลยได้กินได้กินขนมแน่เลยได้กินขนมแน่เลย
ไม่มีหนมมาสิลูก
เอานี่
ฮะ
ว่าได้กินขนมแน่เลยเออเอาให้เอา
อ๋อมีมาฝากด้วย
อ๋อ เอาไปไปให้กินขนมหน่อยโอ้
มีมาฝากด้วยโอ้อยากอยากอยากหิวหิวหิว
โอ้ยได้กินขนมเองไปไป
หิวขนมหิวขนม
นี่ไงมีขนม
ครับไม้
ฮะ โอ้โหเขาก็สูงก็สูงใหญ่เลย
โอ้ย เออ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 
ฮะ เขาก็สูงก็สูงใหญ่เลย
เออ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 
ข้ามไม้ไหมอ่ะข้ามไม้ละ ข้ามไม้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 เออข้ามไม้ไปเลยข้ามไม้ไปเลยนะเอาหมูพาย บายบายนะรอรอคันต่อไปนะโอเคไป
เลยครับปล่อยเอาไม้พายไว้ตามยาวใช่แล้วก็ใช้มือเอา
อ่าเข้าไปแล้ว เข้าอุโมงค์ไม้ไผ่ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วครับตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ไม้ไผ่นะครับ อ่าช่วยกันช่วยกันเฮ้ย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 หมอบหน่อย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาได้นะครับออกมาได้นะครับต้องหมอบนิดนึง โอ้โห
คุณพ่อหมอบยังไงอ่ะ
โอ้โหหนามหนาม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น รอดมาได้โอ้ยเอาเป็นไงคุณแม่เป็นไง
ไปแล้วไปแล้ว เย่รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วโอ
ร้อดแล
แต่ไม่เอา
้ว ซิ่งแล้ว บึดจำบึดบึดจำบึด ซิ่งแล้ว <laughs> เอาเอาจะแซงแล้วเออ โอ้ย ไม่พายตีกันเอง <laughs> บายบาย
เอ้ยไม่ยอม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 เอ้ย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 โอ้
อ่า <laughs>
ย เหนื่อย เออ
อ๋อเส้นนี้นะมาจากเขาใหญ่ ตอนแรกนึกว่าจะ จอดแล้ว
ไม่รู้แล้วค่ะพายโอ้ยโดนแซงอีกแล้วโดนแซงอีกแล้ว
เส้นนี้กี่กิโลเหรอคะ
สองร้อยเมตร
หัวขาดเลยคุณพ่อเฮ้ย ไปดีเด้ เออถ่ายให้มัน
เออพ่อมา
professional หน่อย
และหัวหนูก็หาย
เออหนูต้องยืดแขนไปตรงๆอย่างเงี้ยแล้วก็แหงนกล้องขึ้นหน่อย
สิ้นสุดแล้วนะคะตรงนี้
หืม
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว คุณแม่เจออีกแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน
โอ้โหตัวใหญ่โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับผมนี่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 
ไม่อ่ะคุณแม่ชี้มานี่คุณพ่อชี้ไปนู่นไกด์ชี้มานู่น
ตัวใหญ่ไง
ทุกคนชี้ไม่เหมือนกันอ่ะ
คนชี้ไม่เหมือน
และแล้วภารกิจพายเรือคายักของพวกเราก็จบลงสนุกมากเลยครับและเราก็ว่าจะไปเล่นน้ำกันต่อแต่ที่ไหนได้นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเต็มพื้นที่ไปหมดจากบ่อน้ำใสๆหายไปไหนหมดแล้วครับ และที่นี่ก็ยังมีบริการห้องอาบน้ำด้วยนะครับเดินมาทางด้านหลังสักหน่อยก็จะเจอกับลานจอดรถขนาดใหญ่และร้านค้าขายของมีร้านแนวคาเฟ่ให้บริการด้วยที่นี่และยังมีตลาดน้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่วิถีชุมชนบ้านท่าช้างให้บริการภายในตลาดก็มีเสื้อผ้าอุปกรณ์เล่นน้ำพร้อมไปด้วยที่ขาดไม่ได้ก็คือร้านส้มตำไก่ย่างและอาหารตามสั่งเรียกได้ว่าเล่นน้ำกันเหนื่อยๆแล้วมาหาอะไรกินกันให้อิ่มท้องก่อนกลับบ้านกันนะ
เล่นน้ำสนุกมากค่ะน้ำ
พายเรือพายเรือได้พายไปแล้ว
พายเป็นแล้วแต่โดนมดกัดตอนท้าย
ร้องไหมมดกัดร้องไหม
เจ็บมา
โอ้ยร้องจากเลยครับร้อง
ก
อย่างนี้เลยอ่ะ
มันเจ็บมาก
อ๋อมันเจ็บอ่ะโอเคงั้นเจอกันคลิปถัดไปแล้วกันโอเคบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย